ภายหลัง บทที่ 370 การกลืนกินคำสาป ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ไม่ให้ประโยชน์ในการฝึกฝนร่างกายและไม่มีแรงกดดันมากนัก แต่ในแง่ของพลังจิตวิญญาณมีแรงกดดันสูงมาก แม้แต่ถังซานก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายหลัง ขณะที่คิดถังซานก็ก้าวไปข้างหน้าทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นสะท้าน และในดวงตาของเขาก็ฉายแววแปลกใจ เพราะหลังจากขั้นตอนนี้เมฆมงคลที่อยู่เหนือหัวของเขาก็หายไปอย่างกะทันหัน หรือไม่ก็เปลี่ยนสีไปในทันใดความขาวดั้งเดิมกลายเป็นสีดำทะมึน ไม่ใช่เมฆมงคลอีกต่อไปและยังคงมีลางร้ายเพ่งเล็งลงมาที่เขาอย่างโจ่งแจ้ง ถังซานมีเนตรวิญญาณจิ้งจอกและหลังจากดูดซับออร่าการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ของติงไปเนตรวิญญาณจิ้งจอกของเขาก็ถึงระดับ6และเขาก็เข้าใจโดยสัญชาตญาณว่าสิ่งนี้คืออะไร นี่คือคำสาป ใช่มันไม่ใช่โชคอีกต่อไปแต่เป็นคำสาป ในขณะนี้ออร่าของหินนำโชคใต้ฝ่าเท้าของเขาดูเหมือนจะหายไปอย่างสมบูรณ์เหลือไว้เพียงคำสาป ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆและทำให้ร่างกายของเขามั่นคงในทันทีโดยการยืนนิ่งอยู่กับที่ ก่อนหน้านี้เขาดูดซับพลังแห่งโชคจำนวนมากเข้าไปในร่างกาย และเมื่อคำสาปพุ่งเข้ามาพลังแห่งโชคเหล่านั้นก็เริ่มต้านทานคำสาปจากโลกภายนอกทันที มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากราวกับว่าทุกสิ่งรอบตัวเขาหมุนไปรอบๆและทุกอย่างเริ่มเลือนลาง เมื่อมองขึ้นไปบนบันไดก็พบว่าบันไดครึ่งหลังมีนักปีนเขาน้อยมาก หากมีสิ่งนี้เกิดขึ้นก็ไม่น่าแปลกใจ เมื่อเขาอยู่ที่เชิงเขาถังซานได้สังเกตเห็นสิ่งนี้แล้ว และเขาเข้าใจคร่าวๆว่าสถานการณ์นี้น่าจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งครึ่งแรกกับครึ่งหลังของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ตอนนี้ดูเหมือนว่าบันไดครึ่งแรกของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เป็นพลังแห่งโชคล้วนๆและครึ่งหลังคือบททดสอบและการขัดเกลาที่แท้จริง การเผชิญหน้าระหว่างโชคและคำสาป การเปลี่ยนแปลงนี้จะรู้สึกแปลกและสับสนกับสายเลือดธรรมดาเท่านั้น แต่มันแตกต่างกับถังซานที่มีเนตรวิญญาณจิ้งจอก ความเข้าใจเชิงลึกยังคงเพิ่มขึ้นในจิตวิญญาณของเขาและการรับรู้ถึงโชคและคำสาปก็ดีขึ้นในทันใด แบบนี้ก็ไม่เลว ติงไปควรฝึกในสถานที่นี้สิ่งนี้จะช่วยให้เขาเชี่ยวชาญทักษะของตนเองอย่างมากและเข้าใจสายเลือดอย่างแท้จริง ถังซานคิดในขณะที่เขาค่อยๆก้าวขึ้นไปสู่ขั้นตอนต่อไปการเคลื่อนไหวของเขาช้ามากแต่มั่นคงและมีการป้องกันด้วยพลังจิตวิญญาณที่ดี ออร่าสีทองคำขาวของเผ่าอสูรไลเกอร์ลุกโชติช่วงบนร่างของเขาทำให้เขาแข็งแกร่งราวกับภูผาก็ไม่ปาน ในเวลานี้ต่อให้เขาต้องเผชิญทั้งโชคและคำสาปร้อยทั้งร้อยก็ไม่กลัว ถังซานก้าวต่อไปอย่างมั่นคงทีละก้าว ทันใดนั้นออร่ารอบๆก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง คำสาปก่อนหน้านี้จางหายไปมากทุกอย่างดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นและพลังแห่งโชคก็รวมตัวกันอีกครั้ง หรือว่าแต่ละขั้นแตกต่างกัน หัวใจของถังซานสั่นไหวครู่หนึ่ง เขาเข้าใจว่านี่หมายความว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์อาจแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด ขั้นก่อนหน้านี้คือคำสาปขั้นต่อไปคือโชค การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้ผู้คนรู้สึกโล่งใจ แต่หลังจากนั้นไม่นานโชคก็ดูเหมือนจะเริ่มแยกจากกันอีกครั้ง ราวกับว่ามีพลังบางอย่างดึงเขาให้เดินหน้าต่อไป ถังซานก้าวอย่างมั่นคง ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวเขากลายเป็นสีดำทะมึนอีกครั้ง เขามองไม่เห็นภาพข้างหน้าแม้แต่นิ้วเมื่อยื่นมือออกไป และในเวลานี้เองราวกับว่าคำสาปอันน่าสะพรึงนับไม่ถ้วนได้ถาโถมเข้ามาหาถังซานอย่างบ้าคลั่งซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อมหาสมุทรวิญญาณของเขา ถังซานได้รับการปกป้องจากภายในในตอนนี้วิธีที่ง่ายที่สุดในการจัดการกับผลกระทบดังกล่าวคือการใช้เนตรวิญญาณจิ้งจอกเปลี่ยนโชคโดยตรง แต่เห็นได้ชัดว่าเขาทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะเขาจะถูกเปิดเผย เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวลุกโชติช่วงบนร่างของถังซานอีกครั้ง เมื่อหมอกสีดำทะมึนหนาทึบกระทบเขามันก็ละลายและกลืนไปกับเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาว ทันใดนั้นร่างของถังซานที่ปกคลุมด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวก็ถูกคลุมทับด้วยเมฆหมอกสีดำอีกชั้นหนึ่ง คุณสมบัติอันทรงพลังของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของอสูรไลเกอร์คือการกลืนกิน แม้แต่คำสาปก็ถูกหลอมรวมมาเป็นพลังของเขาชั่วคราว แต่ถังซานก็รู้สึกว่าคำสาปเหล่านี้จะต้องถูกปลดปล่อยออกไปโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นมันจะส่งผลกระทบต่อเขา ขณะคิดเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวบนร่างของถังซานก็เปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่เผาไหม้และหลอมรวมคำสาป เปลวเพลิงสีทองคำขาวเจิดจ้าก็แสดงให้เห็นฉากแปลกๆซึ่งข้างในเป็นสีทองคำขาวแต่เปลวเพลิงสีทองที่ลุกโชติช่วงกลับแสดงให้เห็นออร่าสีดำ หากอยู่ในการเผชิญหน้ากับศัตรูเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวที่ถังซานปล่อยออกมาในเวลานี้จะทำหน้าที่โจมตีคู่ต่อสู้และมันยังสามารถนำคำสาปไปสู่คู่ต่อสู้ได้โดยตรงอีกด้วย ถังซานประเมินว่านี่คือพลังการกลืนกินของสายเลือดอันดับแรก เผ่าอสูรไลเกอร์ไม่ได้เข้าใจถึงคุณสมบัติอันทรงพลังของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองอย่างเต็มที่ แต่ถังซานรู้สึกถึงผลของมันมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่พลังแห่งโชคยังหลอมรวมได้ ยังมีอะไรอีกที่ทำไม่ได้ บูม เสียงดังขึ้นแต่ไม่นานก็สงบลง ถังซานก้าวออกมาอีกครั้งในขณะที่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เผาไหม้บนร่างกายของเขา บูม ความมืดรอบข้างระเบิดขึ้นทันที ราวกับว่าในขณะนี้คำสาปทั้งหมดได้หายไป พลังแห่งโชคกลับมาอีกครั้งและพลังแห่งโชคจำนวนมากควบแน่นเหนือหัวของถังซาน กลายเป็นสายฝนออร่าสีทองและตกลงมาชะล้างคำสาปที่หลงเหลืออยู่ ทำให้เขาได้รับโชคอีกครั้ง แต่ในเวลานี้ตาของถังซานก็กระพริบอย่างผิดปกติ เพราะเปลวเพลิงของเขายังคงเผาไหม้ แต่พลังแห่งโชคเหล่านั้นกลับไม่ได้รับผลกระทบเลย ดังนั้นพวกมันจึงไม่หลอมรวมเข้ากับเขา กล่าวอีกนัยหนึ่งคือสิ่งที่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวสามารถหลอมรวมเข้ากับเนตรวิญญาณจิ้งจอกได้ก็คือคำสาปแต่ไม่ใช่โชค นี่หมายความว่าความสามารถในการกลืนกินสามารถกลืนกินได้เฉพาะสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเองเท่านั้น หรืออาจเป็นเพราะว่าสายเลือดอสูรจิ้งจอกสวรรค์เองก็เป็นสายเลือดอันดับแรกที่ทรงพลัง มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ความสามารถทุกอย่างจะถูกเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของอสูรไลเกอร์ยับยั้ง เป็นไปได้ทั้งคู่ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ในการกลืนกินโชคร้ายก็เพียงพอที่จะทำให้ถังซานยืนหยัดขึ้นที่นี่ได้ ถังซานปล่อยให้ฝนแห่งโชคชำระร่างกายของเขาและเพียงก้าวขึ้นมาอีกครั้งเมื่อฝนอ่อนลง ก้าวออกไปทีละขั้นพลังแห่งโชคยังคงกลับตาลาปัตรและภาพลวงตานับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา แต่ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงและภาพลวงตาใดก็ตามที่ปรากฏขึ้น เมื่อถังซานอยู่ที่นี่มันก็ได้เจอเพียงเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น สายเลือดอันดับแรกที่ทรงพลังรวมกับพลังจิตวิญญาณระดับ9ทำให้เขาดูมั่นคงในทุกขั้นตอน แม้ว่าความเร็วไม่เร็วนักแต่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเสมอ ก้าวไปทีละขั้นเพื่อไปยังพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ถังซานเข้าใจว่าเขามาถูกทางแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริง หลังจากผ่านพระราชวังของจักรพรรดินักดาบเมื่อวานนี้ เขาได้ตัดสินใจทำตามคำกล่าวของอาจารย์ เพื่อเป็นที่ยอมรับของพระราชวังต่างๆให้ได้มากที่สุดซึ่งมันดีสำหรับแผนการต่อไปของเขา เผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณนั้นแข็งแกร่งเกินไป ทรงพลังมากจนอดีตราชาเทพอย่างเขายังคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับพวกมัน ก่อนที่เขาจะกลายเป็นราชาเทพอีกครั้ง ดังนั้นเพื่อที่จะทำลายสภาพที่เป็นอยู่นี้เขาต้องกลมกลืนกับพวกมันก่อน เขาพร้อมที่จะเข้าร่วมเผ่าอสูร และยิ่งเขาเป็นที่ยอมรับมากเท่าไหร่ สิทธิในการออกเสียงของเขาก็จะยิ่งมากขึ้นเมื่อเขาเข้าร่วมในอนาคต เขาอยากเข้าร่วมเผ่าอสูรไหนน่ะหรือ อันที่จริงมันถูกเลือกมานานแล้ว ครั้งแรกที่เขาก้าวเข้าสู่เมืองจื่อเฉิง เมื่อเห็นเด็กสาวขายชานมครั้งแรก ทุกอย่างก็ไม่สำคัญ ไม่ว่าเสี่ยวเหมยอยากเป็นราชานกยูงรุ่นต่อไป หรือแม้แต่จักรพรรดินกยูงแน่นอนว่าเขาต้องอยู่เคียงข้างนางตลอดไป ทุกสิ่งที่เขาทำตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาของนาง ทุกขั้นโชคจะเปลี่ยนแปลงอย่างแปลกประหลาด แต่ยังคงรักษารูปแบบไว้เสมอสิ่งที่เขาต้องเตรียมพร้อมต่อไปคือการเปลี่ยนแปลงของคำสาปที่มากขึ้น แม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะเปลี่ยนไป แต่เขายังคงเหมือนเดิม นั่นคือมั่นคงดุจหินผา กลืนกินเมื่อเผชิญกับคำสาปน้อมรับเมื่อเผชิญกับโชค ถังซานไม่รู้ว่าเขาเดินมานานแค่ไหนแล้ว แต่เมื่อไปถึงยอดเขาและเดินขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย ท้องฟ้าก็มืดแล้ว นี่หมายความว่าเขาขึ้นเขาตั้งแต่เช้าจรดเย็น ฝนออร่าสีทองชำระร่างกายและหล่อเลี้ยงมหาสมุทรวิญญาณของเขาในตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดี ถังซานยืนอยู่หน้าประตูพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไป เมื่อมาถึงที่นี่แรงกดดันทั้งหมดก็หายไป ซึ่งหมายความว่าบททดสอบของพระราชวังจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ผ่านไปแล้ว โดยไม่ต้องใช้เนตรวิญญาณจิ้งจอกและคุณสมบัติอื่นๆ เพียงแค่อาศัยความแข็งแกร่งของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของอสูรไลเกอร์ เขาก็เดินมาถึงบนยอดเขา ในบรรดารอยประทับพลังสายเลือดทั้งหกในร่างกายปัจจุบันมีเพียงสองสายเลือดเท่านั้นที่สามารถช่วยให้เขาเดินมาที่พระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ได้ นั่นคือเนตรวิญญาณจิ้งจอกกับเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวของอสูรไลเกอร์ แม้แต่การเปลี่ยนนกยูงก็ยังทำสิ่งนี้ไม่ได้ ในขณะนี้ถังซานไม่มีแผนที่จะเข้าไป เมื่อวานเขาได้พบกับราชานกกระเรียนมงกุฎแดง ในพระราชวังของจักรพรรดินักดาบ ซึ่งในบรรดาจักรพรรดิอสูรทั้ง9จักรพรรดินกกระเรียนมงกุฎแดงเป็นอันดับ8และจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เป็นอันดับ2ช่องว่างระหว่างอันดับจะต้องใหญ่มาก และฐานการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ น่าจะทรงพลังที่สุดในบรรดาขุมพลังจักรพรรดิในราชสำนักบรรพชน ถังซานไม่คิดว่าด้วยความสามารถในปัจจุบันของเขา หากเขาเกิดไปกระตุ้นความสนใจของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จริงๆ การที่จักรพรรดิอสูรเฝ้าดูอยู่เขาจะสามารถปกปิดจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้อย่างไร โดยเฉพาะจักรพรรดิองค์นี้เป็นบุตรแห่งโชค หากมันพบว่าไม่สามารถควบคุมโชคของเขาได้จะเป็นอย่างไร นี่จึงเป็นสาเหตุที่เขาไม่เข้าไปในทันที ดังนั้นเขาจึงหยุดที่นี่เพื่อรอ หลังจากยืนได้ประมาณ1 นาทีฝนออร่าบนหัวของเขาก็ค่อยๆซาลงและเสียงที่อ่อนโยนก็ดังขึ้น ทำไมเจ้าไม่เข้าไปล่ะ ถังซานมองไปในทิศทางของเสียง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กันที่มีผู้หญิงมายืนอยู่ไม่ไกลจากเขา ผู้หญิงผู้นั้นดูเหมือนอายุ30กว่าปีนางดูสวยมากและมีรอยยิ้มที่อ่อนโยน สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือด้านหลังหญิงผู้นี้มีหางจิ้งจอกขนาดใหญ่7หางแกว่งไปมาเบาๆ หางจิ้งจอกแต่ละหางยาว5เมตรมีออร่าสีเงินจางๆซึ่งดูงดงามเมื่อแกว่งไปมาอยู่ข้างหลังนาง ถังซานชะงักครู่หนึ่งนี่คือราชาจิ้งจอกสวรรค์ราชาจิ้งจอกสวรรค์นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากราชาอสูรทั่วไป เขาโค้งคำนับเล็กน้อยเพื่อทักทายมัน เพราะข้าอาจไม่เหมาะกับพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและกล่าว เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าไม่เหมาะถ้าเจ้ายังไม่ได้ลองเจ้าผ่านการชำระล้างของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ บางทีเจ้าอาจจะเหมาะก็ได้ ถังซานยิ้มขม นี่คือสิ่งที่ข้ากังวลข้าเกรงว่าจะไม่สามารถทำให้จิตวิญญาณแข็งแกร่งพอและสูญเสียการควบคุมได้ หากเป็นเช่นนั้นหลังจากความยากลำบากทั้งหมด มันจะเป็นการทำลายสายเลือดกลายพันธุ์ที่ข้ามี ราชาจิ้งจอกสวรรค์ยิ้มเล็กน้อย สายเลือดของเจ้าน่าสนใจมากมันเป็นสายเลือดใหม่ที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนและมีคุณสมบัติของสายเลือดอันดับแรก เช่นนั้นพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ไม่คู่ควรกับเจ้าหรือ เจ้าควรเข้าใจว่าในฐานะมนุษย์ที่เจ้าสามารถมาถึงจุดนี้ได้มันคือขีดจำกัด หากอยากจะก้าวไปข้างหน้าเจ้าต้องได้รับพลังแห่งโชค ถังซานจงใจแสดงความเย่อหยิ่ง พระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เป็นที่ที่ข้าใฝ่ฝันมาตลอด แต่ถ้าข้าต้องการเข้าร่วมพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ข้าต้องเป็นราชาอสูรก่อน มิฉะนั้นข้าไม่คิดว่าข้ามีคุณสมบัติคู่ควรกับที่นี่ ข้าหวังว่าความสำเร็จของข้าจะไม่ขึ้นอยู่กับโชค แต่ขึ้นอยู่กับตัวข้าเอง ด้วยวิธีนี้เท่านั้นข้าจึงจะมีคุณสมบัติเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ราชาจิ้งจอกสวรรค์ผลักประตูแล้วยิ้ม เป็นมนุษย์ที่น่าสนใจจริงๆ ไม่น่าแปลกใจที่เจ้ามาถึงจุดนี้ได้ เจ้าเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำให้ข้าสนใจ ถังซานยิ้มขม แต่ข้ายังไม่กล้าก้าวเข้าไปในพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ราชาจิ้งจอกสวรรค์กล่าว สามารถยับยั้งตัวเองและยึดมั่นปณิธาน เจ้าทำให้ข้าสนใจจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็กลับไปและเมื่อเจ้าพร้อมมาที่นี่อีกครั้ง เจ้าสามารถเข้าร่วมกับพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ได้ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสามารถทำปณิธานให้เป็นจริงได้หรือไม่ ขณะกล่าวมันก็โบกมือและออร่าสีขาวก็พุ่งไปที่ถังซาน ถังซานรีบยกมือขึ้นเพื่อรับมัน มันเป็นหยกชิ้นหนึ่งที่อุ่นและชื้น หยกนั้นกลมและขาวมากและดูเหมือนว่าจะมีเมฆหมอกไหลเวียนอยู่ภายใน หินนำโชค นี่คือหินนำโชคที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ เขาไม่รู้ว่าราชาจิ้งจอกสวรรค์หายตัวไปเมื่อใด มีเพียงเสียงของมันที่ก้องอยู่ในอากาศ กลับมาเมื่อไหร่ให้เอาติดตัวมาด้วยพกมันติดตัวไว้จะช่วยให้เดินได้สบายขึ้น ได้มาแล้วองค์การอันที่สอง ถังซานกำหินนำโชคโดยสัญชาตญาณดวงตาของเขาสงบและมั่นคง ทุกสิ่งที่เขาพูดกับราชาจิ้งจอกสวรรค์ล้วนแต่แสร้งทำ เหตุผลที่ไม่ปกปิดพลังสายเลือดก็เพราะอีกฝ่ายต้องมองเห็นเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวของอสูรไลเกอร์ ซึ่งไม่เคยปรากฏบนโลกนี้ได้อย่างแน่นอน พลังที่สามารถกลืนกินคำสาปและแปลงเป็นพลังของตัวเองได้ ต้องมีค่ากับพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ นั่นเป็นเหตุผลที่มีการให้องค์การนี้ คงจะดีถ้าเขากับติงไปได้พบราชาจิ้งจอกสวรรค์เจ็ดหางในที่ที่ไกลจากราชสำนักบรรพชนและนำเลือดของมันใส่ลงไปบ้าง บางทีเขากับติงไปอาจสามารถพัฒนาไปสู่ระดับราชาอสูรได้ ตราบใดที่เขาไม่ลังเลที่จะเสียจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ยังมีความมั่นใจในการเอาชนะราชาจิ้งจอกสวรรค์เจ็ดหาง อย่างไรก็ตามการมาที่พระราชวังจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์วันนี้จริงๆแล้วเพื่อเสี่ยวเหมย เพื่อเสี่ยวเหมย เสี่ยวเหมย เสี่ยวเหมย ถังซานท่องชื่อของเสี่ยวเหมย3ครั้งในใจของเขาและหัวใจของเขาก็มุ่งมั่นเช่นเคย ถังซานหันหลังโดยไม่ลังเลและลงจากภูเขา เมื่อเขามาถึงที่ซึ่งติงไปเคยฝึกมาก่อน เขาก็พบว่าติงไปหายไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงเร่งตลอดทางจนถึงเชิงเขาถังซานพบว่ารถม้ายังคงอยู่และรอเขาที่นั่น เมื่อเห็นเขาประตูรถม้าก็เปิดออก และเพื่อนๆทุกคนก็กระโดดลงมาจากด้านใน ติงไปอดไม่ได้ที่จะกล่าว ข้าคิดว่า เขากล่าวแค่นั้นแต่วู่ปิงจิงที่อยู่ข้างๆหยุดเขาและโบกมือให้ถังซาน ขึ้นรถก่อน ทั้งห้าคนขึ้นรถเมื่อเห็นใบหน้าที่เหนื่อยล้าของพวกพ้องแต่ดูโล่งใจ ถังซานรู้ว่าพวกเขามาที่นี่หลังจากปีนเขาเสร็จเพื่อรอเขาและพวกเขาก็กังวลเกี่ยวกับตัวเองอยู่เสมอ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอบอุ่น เสี่ยวถังเป็นไงบ้างปีนไปถึงไหนเที่ยงแล้วข้าไม่เห็นเจ้าลงมาข้าอดไม่ได้ที่จะกังวล ติงไปถามขึ้นในที่สุด ถังซานเหยียดแขนขวาออกและแบมือทันใดนั้นพลังแห่งโชคก็ปรากฏขึ้น และมันก็คือหินนำโชคนั่นเอง นี่คือ วู่ปิงจิงหรี่ตาลงจากนั้นเขาก็กล่าวเสียงสั่น องค์การของพระราชวังจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ เจ้าไปถึงยอดแล้วหรือ ถังซานพยักหน้า ข้าโชคดีได้ขึ้นไปบนยอดเขาแล้ว แต่ข้าไม่ได้เข้าไปในพระราชวัง ข้ากังวลว่าจะถูกจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จับจ้อง แต่พวกมันก็ยังให้สิ่งนี้กับข้า ด้วยโองการนี้ข้าสามารถเลือกเข้าร่วมพระราชวังของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ได้ น่าทึ่งมาก เฉินจื่อเฉิงอุทาน พี่ใหญ่กับข้าในวันนี้เราทำได้ดีที่สุดยังไม่ถึง 60% ของความสูงเลยข้าเกรงว่าการมาที่ราชสำนักบรรพชนในครั้งนี้คงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับโองการ ถังซานกล่าว อย่าท้อแท้การทดสอบทั้งหมดของพระราชวังนั้นเตรียมไว้สำหรับผู้มีฐานการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณอยู่จุดสูงสุดระดับ 9 และสายเลือดที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้รับโองการ ถือว่าข้าโชคดีที่พลังจิตวิญญาณของข้าอยู่ที่จุดสูงสุดระดับ 9 แล้วดังนั้นข้าจึงได้รับโองการทั้งสองนี้ เฮ้อ กู่ลี่กุมขมับ พี่กู่ลี่แล้วพระราชวังของจักรพรรดิมังกรผลึกล่ะครับเป็นอย่างไร นั่นเป็นพระราชวังของจักรพรรดิอันดับแรก ถังซานถามเขา การแสดงออกของกู่ลี่ค่อนข้างแปลก ข้าไม่อยากจะพูดถึงพระราชวังของจักรพรรดิมังกรผลึก วันนี้ข้าดูเหมือนคนโง่ที่พยายามจะปีนขึ้นไปบนภูเขา เมื่อข้าจ่ายเหรียญคนที่เก็บเหรียญก็มองมาที่ข้าด้วยความสมเพช ทีแรกข้าก็ยังงงอยู่เล็กน้อยแต่เมื่อปีนขึ้นไปบนภูเขาก็เข้าใจว่าทำไม 3 ขั้นข้าปีนขึ้นไปทั้งหมดแค่3ขั้นเท่านั้น และมันก็จบลง10เหรียญธาตุหายไปในพริบตา